นี่คือหอยในบ่อที่เลี้ยงไว้ชุดแรกนะครับ นี่นะครับ จะเกาะกันแน่นมากครับหอยขมนะครับ หอยจุ๊บ แล้วแต่พื้นที่ไหนจะเรียกแบบไหนนะครับ บ่อนี้คือบ่อแรกที่ผมเอาพ่อแม่พันธุ์มาลงนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์เยอะมากแล้วก็เอามาปล่อย เอาไปปล่อยอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมนี่นะครับบ่อฝั่งนี้ครับที่เอามาลงอีกชุดหนึ่งนะครับ เอาพ่อแม่พันธุ์และลูกๆจากในบ่อเมื่อกี้มาลงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่จะเยอะแค่ไหนครับ ดูกันครับ ตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณ 6 เดือนกว่าแล้วนะครับ ต้นข้าวก็กำลังสวยครับ มาปลูกไว้เพื่อให้หอยได้หลบให้ปลาได้หลบ หลบแดดหลบฝนนะครับ เดี๋ยวมาจับดูครับว่าตัวจะขนาดไหน บ่อนี้มีความลึกประมาณ 60-70 เซนนะครับ นี่นะครับ ผมเอาต้นกล้วยมาทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เป็นอาหารย่อยสลายและเป็นอาหารหอย อาหารปลานะครับ เขาชอบเกาะมากครับ หอย นี่เลยครับ ดูครับเพื่อนๆ หอยก็ชอบเกาะตามใบไม้ต้นกล้วย ต้นบัว เขาจะอยู่หมดนะครับอยู่ทุกที่จริงๆครับตรงนี้ เลี้ยงง่ายครับ นี่นะครับ บัวแดงครับ นี่กำลังงมอยู่นะครับ นี่นะครับ มีทุกไซส์ครับตอนนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ไซส์พ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ จะใหญ่กว่านี้ได้อีกครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกไซส์กำลังขายได้ครับกำลังกินเลยครับตัวนี้ เล็กก็ทิ้งกลับคืนครับยังไม่เอาไปนะครับ ดูหญ้ารอบข้างนะครับ ก้านจองครับก้านจอก้านจอง ก้านมะพร้าวเนี่ยก้านมะพร้าวพอแล้วเขาเริ่มย่อยสลายไปแล้วนะครับตอนแรกๆหอยจะเกาะดีมากครับ